ทัวร์ลง ครูไพบูลย์ทำละครคุณธรรมสร้างสรรค์สังคมแต่โดนชาวเน็ตแซะแรง ทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์กันสนั่นโซเชียล หลังจากที่นักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา ได้โพสต์คลิปละครคุณธรรมตอนสิ่งสำคัญที่ผลิตโดยจวดจ้าดสตูดิโอตอนที่1ซึ่งมีสามีของนักร้องสาวครูไพบูลย์แสงเดือนถึงขั้นงัดฝีมือการแสดงมาเล่นด้วยตัวเองอีกด้วย หลังจากที่กระต่ายได้โพสต์คลิปละครคุณธรรมเรื่องดังกล่าวไป งานนี้ไม่วายเจอชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์สนั่นถึงความเหมาะสม ทั้งเรื่องหน้าตา และการแสดงของครูไพบูลย์และยิ่งไปกว่านั้นคือคอมเมนต์แซะแรงที่ถามว่าทำไมถึงกล้ามาทำละครคุณธรรม ทั้งที่เจ้าของช่องขาดคุณธรรมหรือแสดงละครคุณธรรมแต่นักแสดงผิดศีลธรรมเป็นต้น แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะโดนวิจารณ์อย่างหนัก แต่ละครคุณธรรมของครูไพบูลย์ก็มีแฟนคลับอีกกลุ่มที่ชื่นชอบ และรอติดตามรับชมตอนต่อไปของละครคุณธรรมเรื่องนี้อีกด้วย